โอ้ยฮ้อน ใส่เบิดเลย ใส่
นี่ก็ยังต้มเป็ด
เรียกต้มเป็ดต้มเป็ดงูสิงว่าจะ ต้มจิ้มนะ
ต้มเห็ดน้ำพริก เปรี้ยว
หามาใส่เหรอวะ
ๆลุงก็กินคือกันบ่
เอามาอ้วนมา
อย่าง
กูชอบสัมผัสเผ็ด
ต้มจังซี่
อยู่หลังบ้าน
โอ้เดี๋ยวรอนี่เบิ่งรถ
ต้มเป็ดวัฒนะ
คือกัน
แซ่บเด้อล่ะต้มแล้วก็เฮ็ดน้ำพริก
เปิดพิสดาร เห็นก็มีเห็นมีคนก็ถ่ายอยู่ที่แรกตะกี้ เบิ่งวิดีโออะ ถ่ายต้มเป็ดงูเหลี่ยมไหมต้มงูเหลี่ยมไหมต้มเป็นตัวเด้
อืม อืม
หมูกระทะก็ลวกหมูนะมันใหญ่นะเอางูเหลี่ยมมันเป็นตัวนี่แหมโอ้ย
กินบ่ล่ะ
เขาก็กินที่ละ ตัวเขาตั้งตาทุกจุด
เดี๋ยวป๋าไปซื้อให้
ฮะ
ขาตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมดิเนี่ย ฮะ
เทียมบ่ใส่
ใส่แค่นี้
ตะไคร้เออข้างใส่ไป
ว่าแต่ ใส่แค่นี้ใส่แค่นี้บ่ใส่อื่น
ใส่ก็ได้ใส่
ข้างก็บ่มาใส่
บ่ใส่ข้าวบ่ได้
ขาตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ย
ครับเปลี่ยนใส่
ใส่แต่ไข่เอาไว้แต่ขุดกันแหละ
กันข้าวซื้อมันต้องเป็นต้ม สุดน้ำเนาะ
ต้มเฮ็ด น้ำพริก
ต้มกินน้ำพริกก็ซื้อ
อ๋อ
ต้มเป็ดอ่ะ
ต้มมันเปื่อยๆแล้วก็เฮ็ดน้ำพริก
ถ้าเปิดออกแต่ใหญ่
จะจ้าบ้านใส่เหรอวะ
ผมมาไทยแต่ที่แรกเว้ย
อยู่หลังบ้านเด้
บ้านไหน
บ้านผมมันดิ
เดี๋ยว ใครจับมามึงอ่ะ
ไม่ใช่ติ๋วเลย
เออ
โอ้
จะไป
ไม่เย็นตีหัวไปผมไปเบิ่งมันตายเอาละตีหัวเละแล้วเหรอวะสันว่า
อืม อืม
ยกขวาขึ้นงอกแงกงอกแงก ผมไปเทิร์นเอาอีก
ว่าต่อพระทัดเฮ็ดก็ติดโตบ้านนี่ล่ะ
หมา ฟื้น
มันเฮ็ดแล้วมันก็เหี่ยวลงไอ้นั่นลงเนาะ
มันโหด
หดลงที่แรกก็ตัวใหญ่อยู่เด้อล่ะ พอเฮ็ดแล้วมันหดลงล่ะ
แหมเดือดอย่างดีเลยว่ะ
อาไปฟรีพุ่นล่ะ
ใส่ยังอีกด้วยเนี่ย
ฮะ
เป็นแก้วเลยเนี่ย
เสียสับ กินเจียวเลย
เกียร์จะใส่ไปเนี่ย
เอาเกลือมาใส่เอาเกลือมาใส่
บ่เกียร์นั้นมาใส่อยู่
ดูมาใส่
เดี๋ยวมาใส่ไปเรื่อยนะ ใส่ไหม
<laughs>
เกียร์บ่ยุบนึงน่ะ เวลาอยู่มัน กันข้าว ที่ขี้หนูสดตำ
อืม เอาไม่กิน
มันเรากดไงนึงก็อยู่ได้อันวะ
เย่
นั่งเบิ่งดีๆลูก
เปลี่ยนอย่างมากเลยเนี่ยเปลี่ยนอะไร
ทำท่อแตกยังวะ
อ๋อ
ทำท่อเจ้าของแตก
น้ำเย็นดีแท้
ครับหลังจาก เราต้มไปประมาณสัก20 นาทีนะครับเราเอาใบส้มมะขามมาใส่พี่น้อง เพื่อรสชาติมันแซ่บยิ่งขึ้นนะครับพี่น้องนะ
กินให้เขาเบิ่งน้ำตัว
ครับนี่ก็ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วพี่น้อง
คือ
ใกล้เคียงแล้ว
ก็คือให้กินก็ต้องเอาเหล่ามาให้พร้อมตัว จังกดหน่อย
ทำงานผู้ใหญ่บ้านยังไม่แจกบาทเลย
เด็กมันบ่มีถอนเลย มันบ่มีถอนกินบ่ได้มันขาว
ขาวดอก
มึงมีตังค์ก็ไปเอามาเถอะมึงจะพูดอะไรบอกไว้เนี่ย
มันกิน
แจ่วพริกแจ่วพริกผงนี่เตะ เนี่ย
บอกเจ้าพริกดิบ สดพริกส้ม ทำพริกเปรี้ยว
อีกชั่วโมงนึง
นี่เนี่ย
นะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ละ ครึ่งชั่วโมงหรอก
มาอีกครึ่งชั่วโมง ครับเดี๋ยวรออีกสักประมาณอีกครึ่งชั่วโมงพี่น้อง
ตั้งต้มลง
คุณแก้วตินะ ฮะ พี่น้องเดี๋ยว เราจะไปจิ้มแจ่วพี่น้อง จิ้มแจ่ว สิงดง ต้ม
ต้มเปื่อย
เปื่อยสิงดง โอ้ใส่ปนใส่หยังก็แซ่บเลยนะมัน
อืม อืม
เดี๋ยวไปดูก็ชิมกันพี่น้อง แก้วนี่ใส่ยังนะแก้วมันเนี่ย
เอ็ด น้ำพริกเปรี้ยว
พริกเปรี้ยวก็คือพริกกระเทียมมะนาว
เจียวมะนาว
ชิมเบิ่งนะ
เลย ที่หมดเหรอ
โอ้เย็นเย็น เย็นเย็น
ไม่อ้วน
แซ่บเสย
ไป ถึงมุ่นอะไรเนี่ย
เดี๋ยว สุกยัง
เดี๋ยว
นะ ลุงสันชิมหน่อยพี่น้อง มันสุกยังล่ะ
แล้ว ชั่วโมงแล้ว
มือลุงสันก็เปื้อนพี่น้องเอ้ยทากเล่นกาวมากาวพีซี
แซ่บบ่ แซ่บบ่ไหม
แต่ว่า
ตัวมีน้ำถอน
ตอนเด็ก
มันต้องถอนมันต้องไปติเหมือด
ขาวตัว
โอ้ กินอยากกินทรายพี่น้องเอ้ย
บ้าเดี๋ยวทำตัว
อ้วน ลุงสันเขากินหน่อยพี่น้องชิมหน่อยเพราะลุงสันก็ไม่เคยชิมสักทีอ่ะไม่ได้ผัดเผ็ด
เอองูสิงก็ ต้น
ทาปะ
เดี๋ยวป้อนลอยไหม
มัน รสชาติแซ่บพี่น้องมันเหมือนรสชาติ ต้มยำกบอ่ะ คล้ายกันเลย ต้มยำกบต้มยำไก่เนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ ครับนี่แหละครับเสร็จแล้วครับ ต้ม เปื่อย สิงดงครับ สูตร
กินมาเหรอ
บ่าวสมัย ครับ โอเคนะครับขอบคุณครับชมคลิปอย่าลืมกด subscribe ให้ลุงสันและทีมงานสารมะนาวด้วยนะครับสวัสดีครับ
เอาเดี๋ยว จับมือไว้แม่กินได้ จับมือไว้แม่กินได้
อืม กินแบบซีน
เดี๋ยวเดี๋ยว
No.
เขาท่าเขาท่า
อืม